วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ เราก็จะไปเที่ยวปราจีนบุรีกัน เนื่องจากเราถูกป้ายยา มี unseen ใหม่ของปราจีนบุรีคือน้ำตกวังบ่อนะครับ เราก็เลยสนใจที่จะไปกัน ระหว่างทางเราก็จะไปแวะทานข้าวเช้าข้าวขาหมูเจ้าหนึ่งแต่ว่าปิดก็บังเอิญเจออีกเจ้าหนึ่งนะครับ เป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบก็ขาหมูเจ้านี้ก็อร่อยใช้ได้เลย แต่เราจำชื่อไม่ได้นี่ครับอาหารเขาน่ากินมากๆเลย แล้วก็รสชาตินี่หมูกรอบนี่มีเยอะมากนะครับ แสดงว่าขายดีมาก ก็ถือว่าเป็นเจ้าที่อร่อยน่าดูเลยนะครับ ระหว่างทางก็
ไม่รู้นะ
คุณก็จะ
ตัวอะไรที่
ถามคำถาม
ช
เรื่องสัตว์
อบใบไม้เนี่ยมันทำให้ทุกคนเห็น
ตลอดเลยสนุกสนานมากๆเลย ถามว่าอะไรเอ่ย
ตั๊กแตนใบไม้
คือตัวสีเขียวอะไรก็ว่าไปนะครับ
ฟอกกินอะไรคะ
แล้วเราก็แวะซื้อข้าวเกรียบว่าวที่ตรงไฟแดงนะครับก็ขายอยู่นะครับ
ข้าวเกรียบว่าวเหรอคะ อ่ะแล้วกินอะไรโชว์สิ
แค่ 20 บาท แต่ว่าทำให้เด็กๆเนี่ย
คุณกินอะไร ข้าวเกรียบว่าว
ชอบมากเพลิดเพลินมากเลย
ป๊าไปกินอะไรคะ
กับข้าวเกรียบว่าว2แผ่นใหญ่ๆนะครับ
ข้าวเกรียบว่าวนี่คือปาร์ตี้ข้าวเกรียบว่าว
กินไปตลอดทางเรียกว่าขาไปนี่ไม่หลับกันเลยนะครับ จนในที่สุด 2 ชั่วโมงนิดๆเราก็ไปถึงน้ำตกวังบ่อนะครับ ซึ่งเราเป็นคนเดียวที่เที่ยวที่นี่ ไม่น่าเชื่อเลยเป็นวันธรรมดานะครับ ก็เลยยังไม่มีคนเที่ยวนะครับ ทางเดินแค่ประมาณ 50-100 เมตรเนี่ยเราก็ถึงน้ำตกแล้วนะ เราก็ได้ยินเสียงน้ำตก น้ำตกเป็นเรียกว่ามีหลายส่วนนะครับ เป็นลำธารไหล แต่ว่าเราก็ไปจุดที่ สวยที่สุดที่เขานิยมถ่ายรูปกัน แล้วก็นิยมเล่นกันนะครับ ก็เดินไปนิดนึง นะครับ เป็นจุดที่นี่ครับ เป็นจุดที่มีความลาดเอียงประมาณ
เนี่ยเล่นตรงนี้ก็ได้
30-45 องศานะครับนี่ครับ แล้วก็ลดหลั่นกันมาเป็นบ่อๆๆลงมานะครับ ถ้าเกิดเราไปแช่ แต่ละบ่อเนี่ยก็เป็นเหมือนอ่างจากุชชี่นะครับ ก็ดีๆนั่นเองนวดตัวนวดไหล่ได้เลยนะครับ เรียกว่าน้ำตกอันนี้ก็เหมาะกับการเล่นมากไม่ลึก แล้วก็ลดหลั่นเป็นชั้นๆครับ เราก็ไป ค่อนข้างจะจุดสูงสุดของน้ำตกนะครับ ก็เป็นบ่อใหญ่นิดนึง นี่ครับ ถ่ายลงมาจากข้างบนลงมาที่ รัดนะครับ แล้วก็เล่นมือถืออยู่ข้างล่างนะครับ รัดไม่ลงนะครับ เรียกว่าน้ำตกนี้ก็เป็น ลดหลั่นมาเป็นชั้นๆ แล้วก็มีความลาดเอียงเป็นบ่อๆที่สามารถลงไปแช่ได้ทุกบ่อเลยนะครับ ก็ มีความสวยงาม มากๆนะครับ น้ำตกนี้เป็นที่ประทับใจของพวกเรามากนะครับ มีเราเล่นเจ้าเดียวแล้วก็อีกสักครู่ก็มีตามมาอีกเจ้าสองเจ้านะครับ จากนั้นเราก็ไปกินข้าวเที่ยงเป็นเย็นตาโฟที่อำเภอประจันตคามนะครับ หงเย็นตาโฟ ครับ รสชาติดีทีเดียวนะครับ แล้วเราก็จะไปคาเฟ่หนึ่งแต่ว่าคาเฟ่นั้น น่าจะปิดไปแล้ว ครับ จากนั้นเราก็ไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ ซึ่งเป็นตึกเก่า100 กว่าปีนะครับ ที่นี่ เขาก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับยาแสดงยาต่างๆ แสดงสมุนไพรต่างๆ แสดงเครื่องบดยา มีดสับยา ต่างๆนะครับ ก็ทำได้ตึกเก่า น่าเดินมาก ตึกเก่าของเขานะครับ เป็นตึกที่เขาสร้างไว้เพื่อรับเสด็จรัชกาลที่ 5 ในสมัยนั้นนะครับ ในการมาเยี่ยมหัวเมืองแถบนี้นะครับ ข้างบน <coughs> มีนอกชานด้วยถ่ายรูปสวยมาก เราขึ้นชั้น 2 ไปนะครับ แล้วก็ลงอีกบันไดหนึ่งเป็นบันไดเวียนด้านหลังนะครับ ครับที่นี่เขาก็มีจุดช้อปปิ้งให้ซื้อยาต่างๆของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับ ยาหม่องยาดมยาทายาอะไรต่างๆนะครับ นี่ครับถ่ายรูปด้านนอกของตึกนี้ก็สวยงามมากครับ เป็นตึกสีเหลืองไข่นะครับ จากนั้นเราไปที่วัดแก้ววิจิตรนะครับ ซึ่ง มีการผสมผสาน 4 ศิลปะนะครับ ไทย เขมร จีน แล้วก็ตะวันตกนะครับ อาคารนี้ก็กำลังบูรณะอยู่พอดีนะครับ ก็ชื่นชมเล็กน้อย แล้วก็เราก็แวะคาเฟ่หนึ่งชื่อว่าเช็คพอยต์นะครับ คาเฟ่ก่อนกลับนะครับ ที่นี่เขาก็ แสดงหุ่นตุ๊กตาต่างๆ น่าดูเลย แล้วก็มีปลา คาร์ฟด้วย ซึ่งยื่นมือปุ๊บเนี่ยมันมาหาเลย เด็กๆก็ชอบไปลูบหลังมันได้เลยอ่ะขนมที่นะครับเลมอนทาหรือว่าครัวซองขนมต่างๆเนี่ยอร่อยอร่อยสุดยอดนะครับที่นี่ครับ ถึงแม้ว่าจะแพงหน่อยครับ 70 ถึง 100นะครับ แต่ว่าแต่ละชิ้นที่กินนี่เรียกว่า 5 ดาวไปเลยนะครับ แล้วก็กาแฟของเขาก็เราลองกินกาแฟส้มก็รสชาติดีมากนะครับ ก่อนกลับบ้าน แล้วก็กลับบ้านประมาณ 2 ชั่วโมงเศษๆครับ ก็ถึง กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ก็สิ้นสุดวันเที่ยววันนี้นะครับ